สวัสดีครับ ฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายครับผม วันนี้เราจะมาแนะนำ ว่าให้อาหาร หนูอะไรบ้างนะครับผม หลักๆที่ฟาร์มผมใช้ก็จะมีอันนี้ครับ อัดเองนะครับพวกนี้อัดเองนะครับ มีส่วนผสมของ ลำอ่อนนะครับ แล้วก็ข้าวโพดแล้วก็กากถั่วเหลือง นะครับ มี วิตามินพวกอะไรนะครับใส่หญ้าหวานด้วยนะครับ แล้วก็เสริมนี่ครับนี่ของเด็ดนะครับ เป็นข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดเม็ดนะครับให้เขาแทะเล่นนะครับ ให้เขาแทะเล่นนะครับพวกนี้นะครับ ให้เขาแทะเล่นเขาจะ มันเป็นหนูเป็นสัตว์ฟันแทะเนาะอันนี้ฟันแทะเขาชอบแทะเล่น เวลาเขากินเขาจะแทะเล่นนะครับนะครับ อันนี้ก็เร่งโปรตีนครับโปรตีนก็ประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับใส่ทุกอย่างนะครับอัดเต็มที่นะครับ นะครับอันนี้ก็ นะครับกำลังอัดอาหาร อ่ากำลังให้อาหารหนูคอนโดอยู่นะครับผม ครับมันเป็นหนูคอนโดครับพวกนั้นนะครับนะครับ ทั้งแบบอ่าคลอดเดียวแล้วก็คลอดรวมแล้วก็เลี้ยงแบบหนึ่งต่อสองนะครับนะครับ ทำมาหลายรูปแบบนะครับไว้ให้คนมาดูงานนะครับนะครับ นะครับนี่ก็ประหยัดพื้นที่ครับพื้นที่แค่กว้างหนึ่งเมตรนะครับยาวสองเมตรสี่สิบนะครับตามแผ่นเรียบนะครับ ตะข่ายใช้อย่างหนานะครับผม หนูกัดไม่ได้นะครับนะครับผม ส่วนพวกนี้เป็นห้องขุนครับพวกนี้นะครับ พวกนี้เป็นห้องขุนทั้งหมดนะครับ ห้องขุนแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับแยกรุ่นแยกรุ่น ฝั่งนู้นก็จะเป็น ห้องผสมนะครับหนึ่งต่อสองหนึ่งต่อสามนะครับ แบบแยกคลอดแล้วก็แบบหนึ่งต่อสองแบบไม่แยกคลอดนะครับฝั่งนู้นจะเป็นไม่แยกคลอดนะครับคลอดใน คลอดในตัวนะครับก็ทดลองดูก็ ก็คลอดคลอดเหมือนกันได้ปกตินะครับ รถวิ่งวิ่งเสียงดงเสียงดังนะครับนะครับ ติดถนนใหญ่นะครับหนูคอนโดไม่มีที่ลงที่หลบก็ คลอดปกตินะครับผมที่ฟาร์มนะครับ ก็ทำไว้ให้ดูหลายรูปแบบนะครับใครชอบแบบไหนก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับผม นะครับ ก็ทำไว้หลายๆรุ่นนะครับ <laughs> หลายๆรูปแบบนะครับที่ฟาร์มนะครับ คนชอบมาดูนะครับ บางคนก็ถ่ายรูปไปเออเป็นแนวทาง นะครับ ประหยัดพื้นที่ดีครับอากาศถ่ายเทบ่อไม่เหม็นเลยประหยัดพื้นที่ด้วยนะครับบ่อหนูคอนโดนะครับผม สนใจอยากเลี้ยงหนูก็ปรึกษาได้ฟรีครับผม นะครับพ่อแม่พันธุ์ราคากันเองนะครับผม ยินดีให้บริการนะครับไม่ซื้อไม่ว่ากันสอบถามปรึกษาได้ฟรีนะครับยินดีให้คำแนะนำฟรีๆเลยนะครับแต่ว่าอันไหนที่ว่าผม ลองทำแล้วเออมันโอเคนะมันดีนะแต่อันไหนที่ว่าเคยทำแล้วมันไม่ดีนะอะไรเงี้ยผมก็จะแนะนำได้อะเมื่อก่อนผมลองผิดลองถูกมาเยอะครับ นะครับเมื่อก่อนนี่ฝาโปงฝาปิดอะไรไม่มีสักอย่างนะครับ <laughs> หนูออกสั่งมาวันแรกเอาหนูลงหนูหายไปยี่สิบตัวเลยหนูสิบตัวก็มีนะครับวันแรกนะครับ ตัวผู้ไซส์เกือบโลตัวเมียห้าหกขีดนะครับเมื่อก่อนไม่ทำอย่างนี้นะครับอันนี้ไม่มีฝาปิดนะเมื่อก่อนไม่มีความรู้ ก่อก็ข้างในก็ก่อธรรมดานะครับฉาบก็ไม่ฉาบด้านในหนูออกหมดนะครับ ลองผิดลองถูกมาเยอะนะครับผมนะ ลงทุนไปสี่ห้าหมื่น ก็ตอนนี้ผมคืนทุนหมดแล้วครับ ระยะปีปีกว่านะครับนะผม ผมก็ทดลอง ไปคนเดียวตัวเองเรื่อยๆศึกษาใน YouTube เอออันไหนเอามาลองแต่ละฟาร์มแต่ละฟาร์มมาทดลองดูแล้วก็มาประยุกต์ใช้นะครับ ที่ฟาร์มมันก็ ก็พอนะครับ ก็ อ่าเราอันไหนที่ว่าไม่ดีเราก็ไม่ทำนะครับนะผม ก็ มันไม่มีสูตรตายตัวนะการเลี้ยงหนูนะครับ สามารถประยุกต์ใช้ได้หลายรูปแบบนะครับผม นะครับอยากเลี้ยงหนูก็ปรึกษาได้ฟรีนะครับผมยินดีให้คำแนะนำนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้นะครับสวัสดีครับ